วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกา ณ วัดอัมพวัน บ้านหนองคอง ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอชุมแพจัดโครงการธรรมะสัญจร โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า วัดประชารัฐสร้างสุข และพิธีบายศรีสู่ขวัญ นางสุภาวดีศรีสุขวัฒน์ นายอำเภอชุมแพ ในโอกาสเกษียณอายุราชการโดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วย พระครูรังสีธรรมสาร เจ้าอาวาสวัดราศี เจ้าคณะอำเภอชุมแพ พระครูอัมพวันภัทรคุณ เจ้าอาวาสวัดอัมพวัน พระสังฆาธิการ พระสงฆ์ นางสุภาวดีศรีสุขวัฒน์ นายอำเภอชุมแพ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน อุบาสกอุบาสิกา และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมโครงการ และร่วมพิธีครั้งนี้
มาเสริมและริเริ่มสู้งานหนักเบา รักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์คำเราชีวิตไม่เมาเพราะมีสติปัญญา หมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธา นอกจากมี
เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คณะสงฆ์อำเภอชุมแพ และอุบาสกอุบาสิกา สวดมนต์ทำวัดเย็น
เรา รักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านสิ่งไม่ดีไม่เอา หมู่บ้านศีลห้าของเราอย่าให้อายเขาต้องช่วยกันรักษา หมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธา นอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษา
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาปฏิบัติธรรมวัดอัมพวัน นางสุภาวดีศรีสุขวัฒน์ นายอำเภอชุมแพ ประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยกระทงดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นพระเถระและตัวแทนผู้มาร่วมงาน ถวายสักการะพระเทพวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดหนองกุงเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น
เอา ผิดทางเพศละมดเท็จไม่เอาสุรายาเมาเราทุกคนขอลา หมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธา นอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรา เรียกเอาความเมตตามาเสริมและริเริ่มสู้งานหนักเบา รักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์คำเราชีวิตไม่เมาเพราะมีสติปัญญา หมู่บ้าน
เวลา สิบสี่นาฬิกา ประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนบูชาธรรม แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ โดยพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายสงฆ์
เนื่องจากว่าวันนี้ นับโดยทางสุรคติกา เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับโดยทางจันทรคติกา เป็นวันขึ้นแปดค่ำในเดือนสิบ คณะกรรมการดำเนินงาน ภายในก็มีเจ้าคณะอำเภอชุมแพ เป็นประธานกรรมการ มีรองเจ้าคณะอำเภอชุมแพทั้งสองรูป เป็นรองประธานดำเนินการ มีพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส ในเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอชุมแพ มาร่วมเป็นกรรมการดำเนินงาน ภายนอกก็มี ท่านนายกรองนายกในหลายตำบล ท่านกำนันสารวัตรกำนัน ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการนายกตยิกา นอกนั้นก็มีท่านอาจารย์ดอกเตอร์ สายันผาน้อย แต่เคยมาร่วมการร่วมงานเป็นประธานในเขตพื้นที่การศึกษาแห่งนี้ หน่วยงานราชการทุกท่าน ได้มีโอกาส ได้มาร่วมดำเนินงาน จัดพิธีในการบำเพ็ญบุญกุศล ทางพระท่านเรียกว่ามุทิตาจิต มุทิตาจิตก็คือความพลอยยินดี ในโอกาสที่ ท่านนายอำเภอชุมแพ ท่านสุภาวดี จะเกษียณอายุราชการ เหลืออีกแปดวัน เออเบิร์เหลือแปดวัน โยมบอกว่ามาแสดงมุทิตาจิต คือความพลอยยินดี เพิ่นเกษียณอายุราชการ เกษียณนี่แปลว่าสิ้นไป กำหนด มีอายุหกสิบปี ผู้ใดอายุได้หกสิบปีมันก็จะเสียราชการ บอกคือพวกหลวงพ่อนี่หยอกนะ เออหลวงพ่อบอกโยมได้หลายคนอยู่ กันผู้ใดว่าอยาก เกษียณอายุราชการเนี่ยมาบวชเป็นพระ เออ
และตัวแทนผู้มาร่วมงานถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเทพวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดหนองกุงเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น
คนมีศรัทธา นอกจากมีชาติเรายังมีศาสนา รักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรา นอกจากมีชาติเรายังมีศาสนา รักษาศีลห้า คือหมู่บ้านของ เรา
บัดอยู่บ้านมาอ่อนดีแท้ เบิ่งลองท่านพระครูเราต้องกำกับเองเลยเพื่อนมันดังบ่แห้งเขาหันลำโพงมาทางนี้แล้ว ผู้ใหญ่ในชุมแพมาหมดเลย เห็นบ่บัดเนี่ยฟ้อนได้บ่ข่อยว่าเราแม่นายข่อยฟ้อนงามบ่ สวยงามมาก อายิ้มเด้อไปเยอะข้างหน้าสุดๆยิ้มงามๆเด้อกล้อง
เวลา สิบห้านาฬิกาประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ นางสุภาวดีศรีสุขวัฒน์ นายอำเภอชุมแพ ในโอกาสเกษียณอายุราชการ โดยมีคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาและแขกผู้มาร่วมงาน ร่วมพิธีเป็นอันเสร็จพิธี
จงเสด็จเลือกเอาพระประสงค์ทุกองค์ณสถานที่นี้เพื่อฟังธรรมผู้ขาพระกาโล ทั้งหลายจงสถิตเวลาลงดี กำลังมาจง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 ลอยลอย
เอาคุณแม่มาผูกแขน ผูกแขนข้างนี้เด้อ
มากันแล้วลอย
เอาคุณแม่มาผูกแขนผูกแขนซ้ายวันนี้เอาแขนซ้ายผู้ชายผูกแขนขวาผู้หญิงผูกแขนซ้าย
แล้วจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจง
เพราะทุกงานท่านฝากไว้มีคุณค่า ช่วยนำพา นายอำเภอของเรานี้แสนดีงาม เมื่อแข็งแรงนะครับมีความสุขช่วงเกษียณอายุราชการ วันนี้ท่านพระครูวัด